สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel โอ้แอดแอน
ครับผม
โอ้โห ไปซื้อ
โอ้ฮะ
ประตูมาแล้วใช่ไหมคะ
ไปซื้อประตูตามล่าหาประตูกว่าจะเจอ
โอ้โหตามถึงขั้นตามล่าเลย
เพราะเอาแค่น้ำแข็งลงเพราะเออเออมีผลไม้อยู่ในรถ
อ๋อถึงขั้นตามล่าเลยใช่ไหมคะ
แอน
อ่ะอ่ะอ่ะฝากหน่อยฝากถือแน่
โอ้อันนี้ฝากพี่ใช่ไหม
ไม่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 ฝากถือกล้องให้แน่เดี๋ยวเดี๋ยวถอดถอดถอดไอ้นี่ออกก่อน
อ๋อเหรอ
อยากรู้มากเลย
ฮะ
มันมันทันสมัยยังไงครับ
โอ้เดี๋ยวจะได้รู้เองว่ามัน
อ่ะ
ประตูทันสมัย
ทันสมัยยังไง
อ่านี่นะคะแอดแอนก็ไปซื้อประตูมาแล้วนะคะ
เออ อ่า
หรือว่าเปิดด้วยใช้สายตาบ่เอาตาสองเนี่ยเปิดเลย
แล้วก็ อ่ะ นี่นะคะก็บอกว่าต้องตามหาเลยนะคะประตูนี้นะคะ
ตาสองเปิด ค่ะ อ่า
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์พื้นที่
อันนี้พอฟื้นก็ซื้อน้ำแข็งมาด้วยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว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 มัน
ได้
น้ำน้ำน้ำมันเยอะจังเลย หรือเราหมุนผิดข้างหรือเปล่า
หมุนผิด
ไม่ยอมให้น้ำไหลทิ้งเลย
อืม
เปิดฝาเลยวะครับ
มันมันต้องไหลยังไงพ่อ
มาทางนี้หันหันหันเข้าไปทางนา
นี่หันตัวนี้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเก็บเก็บขยะก่อน
โอ้ไม่อันนี้ก็คือว่าใช่ขยะ
อันนี้ว่าเราใส่ถุงไว้ทำเมื่อวานแต่ว่าลืม
นี่เด้อหันตัวนี้น้ำอยู่ที่
มันค้ำวะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนบัด
โอ้ซื้อประตูอย่างเดียวเหรอแอดแอน
ได้แล้ว
อ๋อคิดว่าไปซื้อกระเบื้องด้วย
อ๋อกระเบื้องช่างพงไม่ให้ซื้อ
โอ้เมื่อเช้าช่างพงถามพี่ว่าพี่แอนไปไหนบอกไปซื้อกระเบื้อง
ฮะ
<laughs> ขออภัย
ไม่ใช่แล้ว
ขออภัยที่บอกผิด
ใครจะไปซื้อกระเบื้องใครใครบอก
<laughs> พี่ พี่นี่แหละ
ใครบอกว่าเราจะไปซื้อกระเบื้องช่างพง
<laughs> พี่นี่แหละ <laughs> พี่นี่แหละ
โอ้โห ช่างพงบอกเมื่อวานนี้ว่าอย่าเพิ่งซื้อมามันเกะกะ
<laughs> พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปซื้ออะไรพี่ก็เลยบอกว่าไปซื้อกระเบื้อง
วันนี้ไป ไปซื้อประตูมาให้ช่างพงเพื่อเขาถัก เหล็กมันจะง่าย
<laughs> โอ้แล้วหน้าต่างได้ซื้อไหมแอดแอน
เออนั่นแหละ
โอ้
อ่ะ
อะไรพ่อ
อ่ะมีเครื่องดื่มอยู่ในรถ
ข้าว
อ๋อข้าวจ้าจ้า
มีเครื่องดื่มอยู่ในรถ
ข้าวครึ่งหนึ่งอยู่นั่นแหละ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเทน้ำก่อนเทน้ำก่อน
โอ้เทน้ำก่อนนะมาถึงทำสิ่งนี้เลยแอดแอน
อ่า
นี่นะคะ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ถังน้ำให้ช่างก่อน
พี่แอนอยู่นะผมนะประตูทันสมัย
อืม
โอ้ประตูทันสมัยเลยนี่ ครับ
นี่นะคะก็ประตูนี้แอดแอนบอกว่าทันสมัยที่สุดต้องขั้นตามหาเลยนะคะ
เพราะว่าร้านสรีทำเขาไม่ได้เปิด
อ
สแกนืนิ้วหรือเปล่า
ม ก็วันนี้วันอาทิตย์ไงคะ
ก็เลยไปตามหา
วันอาทิตย์
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บขยะตรงนี้เดี๋ยวอ๋ออย่าพึ่งไป
อืม นี่นะคะแอดแอนบอกพ่ออย่าพึ่งไป
มาแล้ว
นี่นะคะ อ่ะ
ไปแป๊บเดียวนะ
แอดแอนก็ซื้ออะไรมาบ้าง ว้าว
อ่ะ
โอ้โห
เอาไม่มี
อ้าวตอนนี้ก็ไม่มีมือถือแล้วครับ <laughs> เอ อ
อุ้ยจุดแม่มือ
อ้าว นี่นะคะแอดแอนก็ขนของลงจากรถนะคะ เฟื่องก็ถือกล้องให้กับแอดแอนนะคะ ก็เลยไม่ได้ช่วยแอดแอนนะคะ
อันนี้ซื้อมาไว้ให้น้องเฟิร์นรำ
อืมน้องเฟิร์นรำวันนี้เหรอคะ
เออยังยังพรุ่งนี้
อ๋อ ยังพรุ่งนี้นะคะ อ่ะ โอ้โห นี่ซื้อมาหมดเลยนะคะ อ่ะ แอดแอนก็หิ้วนะคะ
อืมไป
อืม ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ประตูแอดแอนบอกว่าทันสมัยที่สุดนะคะ โอ้โห สีสวยมากนะคะ เอฟ ซี ออกสีน้ำตาลเข้มนะคะ สีเฮ้ย สีอะไรนะ สีอะไรเนาะ สีมะฮอกกานีหรือเปล่านะคะ สี สีโอ๊กอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าสีอะไรนะคะ เอฟ ซี เนาะ อืม ก็กันปลวกด้วยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ แอดแอนก็ไปเลือกมาแล้วนะคะ ก็มั่นคงแข็งแรงนะคะ อ่ะตอนนี้
พรุ่งนี้
อ่า ช่างพงก็
พี่เฟื่องพรุ่งนี้ถ้าพี่เฟื่องมาก่อน
เริ่มลงมือแล้วนะคะ อะไรนะ
พรุ่งนี้ถ้าพี่เฟื่องมาเห็นรถน้ำแข็งลงให้มาลงตรงนี้
อู้ไหนรถน้ำแข็งไปแล้ว
อืม
ต่อไปก็จะเป็นการ หักเหล็กทางนี้เหรอพ่อ
นี่
หักเหล็กทางด้านขวามือนะคะซ้ายมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ทำไมว่า ช่างแผนกการไม่แน่
ก็ ด้านนี้นะคะ
นี่แอดแอนก็
ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการ
กำลัง อ่าจัดพวกน้ำนะคะ ซื้อมาให้ช่างดื่มนะคะ
อ่า
บานประตูนะ
ข้าวพี่อยู่นั้นใช่ไหม
นี่มาแล้วนะสิ่งที่ช่างต้องการ
อะไรเหรอ
นี่
นี่สิ่งที่ช่างต้องการแอดแอนซื้อมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
อันนี้ข้าวเหนียวพี่เฟื่อง
จ้า
ที่สั่งไว้
ลุงบอกว่าซื้อเมจิกมาเนาะ
อ่า นี่นะคะ แอดแอนก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้ร้านซีทำเอ้า
ทำไม <laughs> ก็ถือสองมือปิ๊ก
อะไร
<laughs> เอาก็บอกว่า ก็แอนบอกว่าถือกล้องให้หน่อยพี่ก็ไม่ได้ดู พี่ก็จับอยู่อย่างนี้แหละ เขาบอกว่าถือกล้องให้หน่อย พี่ก็ไม่รู้ว่ากล้องอยู่นี่ไม่ได้ไม่ได้เห็น
ขนมเด้อขนม อ่ะขนมทานได้ทุกคน
อ่ะตอนนี้ช่างพงก็ตัดเหล็กแล้วนะคะ ลงมือทำงานแล้วนะคะ
นี่ข้าวเหนียวเรา
เอฟ ซี
เหนียวเรา
แน่นไปหรือเปล่า
แม่มาต่อยกินขนมเด้อนี่ เดี๋ยวไปเอารถ
ฟอสตี้อยู่ไหนวะ
ไปเอาไม้ขาตั้งกล้องก่อน
นู่นนะฮะมืดฝนทางนู้นมาแล้วนะครับ มาเข้าผมก่อนเด้อ
เรียบร้อยเหลือแต่เชื่อมนะคะ ก็จะถักเหล็กนะคะ
เราจะเชื่อมเหมือนเมื่อวานนะ
ฝาผนังด้านขวามือนะคะที่เราอยู่นะคะเนาะ
เหมือนฝั่งนี้นะครับ
ก็ทำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาถักทางด้านหลังแล้วก็ใส่ บานประตูนะคะ บานประตูที่ซื้อมาก็จะ แซ่บเวอร์หน่อยนะคะเป็นบานประตูสำเร็จเลยเนาะใส่วงกบมาเลยนะคะ
วันนี้ร้อนมากเลยเนาะแม่มาต่อย
จ้า
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ พวกเราก็ ทำบ้านนะคะ ทำบ้านพี่แอนรอลุงเนาะ อยู่ที่ไหนนะคะก็เรียกว่าอยู่กับลุงนะคะลุงลุงพลป้าแตนเนาะเราไม่ได้ไปไหนนะคะเราเพียงแค่แยกย้ายกันทำงานเท่านั้นนะคะ อยู่เคียงข้างลุงพลป้าแตนตลอดไปเนาะ ถึงว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เดินไปตามเส้นทางที่ลุงเดิน
อืม
ในวันนี้นะคะ
ผมจะชิม
หรือวันไหนๆก็ตาม มันเป็นเพียงแค่การแยกย้ายกันทำงาน เท่านั้นนะคะ
<chuckles>
ไอ้ที่ว่าขวางหน้าขวางตาก็จะดอกวันนี้
<chuckles> วางไปโลดส่องก้นส่องก้นคนเนี่ยยืนกินขนมนี่นะ
ว่าเราจะอยู่ที่กกอก
บอก
<chuckles> อย่าตดใส่กันแล้วกันนะ
ที่จำปาดงนะคะ
โอ้ใหญ่ขนาดเลยบอก
เราก็ไม่
<laughs>
เอาไอ้เฟื่องถ่ายเหรอ
ได้ทิ้งลุงพลไปไหน
ถ่าย <chuckles>
อ๋อ
ไม่รู้กี่นาทีเรามองไม่เห็นเลยอ่ะ ร้อนร้อนมาก ตอนนี้ช่างพงก็กำลังเชื่อมอยู่นะคะเชื่อม
ทำงานแบบไม่รอช้านะคะ
เชื่อมเสานะคะ ก็คือถักเหล็กนะคะ
เมื่อเช้าเนาะกินข้าวเสร็จพี่แอนบอกเดี๋ยวจะไปซื้อประต นะคะพี่แอนก็ไปซื้อที่
สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืม ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมบำรุงผิวหน้า เซรั่มบำรุงผิวหน้า เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ซีบัคทอนพลัสเบต้าคูแคนเสื้อปูปริจิต เนี่ยนะคะ ก็ในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ยาสีฟันเจนเฮิร์บนะคะ ชามาดีพีทนะคะ ลูทินแซดบายมั่งมีในนามช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ